Star Citizen คือเกมที่นำเสนอความน่าตื่นเต้น เกมแนวไซไฟอวกาศ ผ่านทางกราฟิกที่มีความละเอียดระดับสูง และได้มีการใช้เอฟเฟกต์ต่างๆ มากมายภายในเกม เช่นใบไม้ที่ปลิวไปตามลม ไอน้ำ หมอกควัน และระเบิดแบบต่างๆ ทั้งหมดนี้จะช่วยให้ผู้เล่นเข้าถึงความสมจริง และได้รับประสบการณ์ใหม่ๆของเกม ทีม VFX ในปัจจุบันมีทั้งหมด 21 คน ซึ่งมาจากหลายทีมมากมาย เช่นทีมโปรแกรมเมอร์ ทีมดีไซเนอร์ และทีมอื่นๆ ทั้งนี้เพื่อให้สามารถสร้างเอฟเฟกต์ที่รองรับกับการทำงานของทีมอื่นๆได้ และทุกทีมต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อให้สะดวกต่อการบริหารและจัดการคุณภาพ การสร้าง VFX ขึ้นมาสักชิ้นหนึ่ง เช่นควันไฟ จำเป็นต้องมีการเคลื่อนไหวมากมาย ดังนั้นจึงต้องมีการทำงานร่วมกันทั้งจากดีไซเนอร์ที่ออกแบบควัน และโปรแกรมเมอร์ที่คอยใส่พารามิเตอร์และโค้ดต่างๆ เพื่อให้ควันไฟเคลื่อนไหวได้สมจริง VFX ใน Star Citizen ถูกออกแบบมาให้สามารถเห็นได้ทุกมุมมอง ทั้งในระยะใกล้และระยะไกล ผู้เล่นจะสามารถพบเห็นเอฟเฟกต์แบบต่างๆ ได้ตลอดเวลา ตั้งแต่ตอนเข้าเกมในห้องเล็กๆ ไปจนถึงดาวขนาดใหญ่ ภายในยานและภายนอกยาน ส่วนใหญ่แล้วผู้เล่นจะไม่ทันได้สังเกตเห็น VFX หรืออาจจะไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคือ VFX ด้วยซ้ำ เพราะสิ่งเหล่านั้นบางอย่างเป็นการรับรู้ผ่านทางจิตใต้สำนึก เช่น รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ของยานอวกาศ รายละเอียดของ thruster ที่พ่นไอร้อนออกมา หรือแม้กระทั่งสภาพอากาศที่เราสามารถพบได้ในดาวต่างๆ แผนงานต่อไปของทีม VFX คือ ตอนนี้กำลังทำ Lightning และระบบไฟไหม้ สิ่งที่ทีมงานพอจะบอกได้ก็คือ สายฟ้า Lightning ภายในเกมนะครับ จะเป็นแบบ dynamic และทุกสายฟ้าที่ฟาดลงมาจะส่งผลกระทบทำให้ยานที่ถูกผ่าโดยตรงเสียหาย และถ้าเป็นผู้เล่นที่อยู่ในบริเวณนั้นก็อาจจะตายได้ ระบบไฟไหม้ได้รับการพัฒนามานานสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์แบบมากนัก ในตอนนี้ที่พวกเขากำลังทำคือ จัดแสงไฟและองค์ประกอบหลังจากถูกไฟไหม้ให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น สิ่งที่ยากคือการทำให้ไฟไหม้เป็นแบบ dynamic โดยเฉพาะเมื่อเวลาถูกกระแสลมพัด แล้วก็จะเกิดการลุกลามของไฟไปติดสิ่งของต่างๆ นี่คือสิ่งที่ยากมาก และมีความซับซ้อนสูง เพราะทีมงานต้องคำนวณปริมาณของไฟ และคำนวณแรงลมที่พัดมากระทำกับไฟ และสิ่งของที่ลุกลามไปติดไฟ ระบบไฟไหม้นี้จะถือว่าเป็นระบบสำคัญต่อรูปแบบของการเล่นเกมในอนาคตเป็นอย่างมาก เพราะผู้เล่นจะต้องทำการดับไฟไม่ว่าจะเป็นด้วยถังดับเพลิง หรือการกั้นห้องเพื่อระบายอากาศออก VFX ถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยให้เกมสื่อสารกับผู้เล่นได้อย่างมาก โดยเฉพาะเกม Star Citizen จะสมจริงได้ก็เพราะมี VFX ช่วย หากปราศจาก VFX ไป Star Citizen ก็ไม่สามารถสื่อสารแนวทางของเกมกับผู้เล่นได้ ดังนั้น VFX จึงมีความสำคัญมากกับ Star Citizen ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมเนื้อหาใหม่ๆที่น่าติดตามอีกมากมายครับ หากท่านใดยังติดขัดหรือสงสัยอะไรในตัวเกม Star Citizen สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม Star Citizen Thailand หรือจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เลยครับ สวัสดีครับ